สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีที่ดินติดถนนนะคะ เส้น สองศูนย์ศูนย์สาม นะคะ เส้นไปบ้านอ่าบ้านนาไปบ้านชะอมนะคะ เส้นนี้นะคะ เนื้อที่ตรงนี้นะคะ สามไร่สองงานนะคะ ราคาขายขายไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น นะคะ เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้เป็นสคหนึ่งรังวัดแล้ว เตรียมออกโฉนดนะคะ จะพาไปดูที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านที่ติดถนนนะคะ นี่นะคะ น่าจะกว้างอยู่ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ แนวลึกลงไปนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ จะเป็นป่ารกๆนะคะ ลึกลงไปอะค่ะ สองประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นเหมือน เป็นต้นไม้ข้างในก็จะมีไม้ประดู่นะคะ มีไผ่ก็จะรกหน่อย เพราะที่ดินนะคะถูกปล่อยรกร้างไว้นะคะ จะพาเข้าไปชมด้านใน ลูกค้าก็ เข้ามาเคลียร์ริ่งได้นะคะ แต่จะให้ดูระดับนะคะ ว่าต่ำกว่าถนนเยอะไหม นะคะ ด้านหน้าก็จะมีร้านค้าอยู่นะคะ ต่ำกว่าถนนเลยอะค่ะ ในแปลงเลยอะค่ะ ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ หนึ่งเมตรได้ นะคะ ต้องได้มาเคลียร์ริ่งได้มาพัฒนานะคะ แต่ราคาถือว่า ถูกเลยนะคะ ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น แล้วก็ติดถนนเส้น สองศูนย์ศูนย์สามด้วยนะคะ เส้นที่มาจากโรงเรียนเตรียมทหารได้นะคะ ข้างในก็จะเป็นป่าไผ่ ข้างในหลังแปลงอะค่ะ ก็จะมีต้นประดู่อยู่นะคะ มีไฟฟ้า มีประปาผ่านหน้าที่เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนนะคะ พิกัดแปลงนี้ก็จะอยู่ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับทางเข้าโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ เข้านะคะ การเดินทางนะคะ ถ้ามาจากตัวสี่แยก บ้านนาที่จะมาโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ มาอยู่ประมาณเจ็ดกิโลนะคะนะคะ การเดินทางนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพก็ระยะทางประมาณ เก้าสิบ กิโลนะคะ ถ้ามาจากสี่แยกบ้านนานะคะ ที่มาจากมา เส้น สองศูนย์ศูนย์สาม นะคะ ห่างประมาณ เจ็ด กิโลนะคะ พิกัดแปลงนะคะ จะอยู่ใกล้กับโรงเรียน บ้านเขาดินนะคะ หน้าแปลงก็จะมีร้านค้าอยู่นะคะ ที่ดินติดถนน เส้นหลักนี่ราคานี้จะหาค่อนข้างยากนะคะ แต่ข้อเสียก็คือมันจะเป็นป่ารกร้างต้องได้มาพัฒนามีการเคลียร์กันอีกนะคะ ถนนหน้าแปลงนะคะ หันหน้าออกทางทิศตะวันออกนะคะ หน้าแปลงเราจะเห็นเขาเลยนะคะ นะคะ เห็นเขา พาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวถ้าจะดูขอบเขตอะค่ะ เดี๋ยวดูจากภาพมุมสูงนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ